โอ้ถุงเทาถุงน่อง
เบิ่งเลย อยากให้แมวเจ้าของ
แม่จ๋าถุงเทา
จริงๆมันไม่ใช่เรื่องเลยที่จะร้องอ่ะ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าดูพ่อจ๋าพ่อน่ะ โอ้ยเล็บจวด <laughs> เอา เล็บจวดจังเลย เอิบเอิบ
ว่าอะไรเนี่ย
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
โอ้ไม่เจ็บครับ
เจ็บไหม
เจ็บครับ
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหม
เอาเมื่อเจ้ากินเมิดร้อยแต่ยังกิน
บ่มันข่อยกินแล้วมันข่อยก็จมมันข่อยก็ใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดแบบอุ่นเลย กินได้อีกสองข้าว
แซ่บไปอย่างแซ่บตามห้อง
มันแซ่บ
เอ
คนเลยแซ่บ
อืม
ป้อมเลยแซ่บ
กลับมามากินข้าวน่ะเมื่อคืน
เอา เขากินเขาอิ่มหรอเขาคือกินนม
มันข่อยใส่น้ำหลาย มันกินกินยุ่งสิเหรอ
เนี่ย
กินคำ
ก็ร้องกวาดเบื้องมันจะจริงแต่น้อยมันมีเพื่อนมันอยู่เอาหางตายมันก่อน
อืม
ขายด้วย
เออขาด้วย เอาเลยตามสบายเลยค่ะตามสบายเลยอยู่ด้วยกันเลยนะ อยู่ด้วยกันเลยนะตามสบายเลยนะ
ดึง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 จะกระดึงเอาเอานอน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 จังไหนนอนเลยบ่ โอ้ยนอนด้วยกันเลยเหรอ โอ้นอนงี้เลยเหรอ
เอ้ ยน่ารัก เออน่ะเออน่ะเอ้ยเพชร
เฮ้ยเพชรจ๋าไหวไหมเพชรจ๋า
เพชรจ้าไหม ย้ายไปหา ย้ายหาบีนะโอ้ โอ้มีแต่คนออซอเอแซะ ไปหาบีกัน
เอาขึ้นดีๆเอาขึ้นดีๆเดี๋ยวมัน
โอ้นั่งนั่งด้วยกันลูกนั่งด้วยกันลูก
ไปดู
น้องเพชรก็ขึ้นมานั่งตรงนี้ อย่างเงี้ยนั่งกับแม่นั่งขึ้นไปเดินขึ้นไปอ่า ด้วยกันด้วยกัน ด้วยกันมีแม่คนเดียวด้วยกัน รักแม่ด้วยกัน เข้าใจไหม นวดให้แม่เลยแม่มาเหนื่อยๆน่ะนวดให้แม่เลย
ตัวจ๋า เอิ้นกัน ใครใคร ใคร ใครอยู่ในห้องน้ำโอ้ยอาร์ตอยู่ไหน
ไหนจะฟังเนี่ย
เอาอยู่หน้าบ้านคน เล่นกับเขา วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ย้ายไหลแต่เช้าเลย กินกาแฟกับปลาที่โกเด้อจ้า ว่ามันปลาท่องโกเลย เออดูดู
ดูหน่อย
ช่วย เออเออ เมื่อคืนนี้น้องเออ อีกคนหนึ่งว่าเป็นเก้าเลยเมื่อคืนนี้ คนหนึ่งยืนขาเข่ง นอนนอนนอนหน่อยหน่อยหนึ่ง ฮึบน่ะแม่จะไปนอนแล้วนะแม่จะไปแม่ไปเอาไป ปานปูไต้ละเอาไป พูดแม่ไปไหน เฮ็ดหน้าตาพร้อมดิ แม่ไปไหน ไหนมึงเจ้าวะพี่น้อง มันแม่เขาบอกมึงเจ้าวะ